เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน Day 89 มา เอ้า อ๋อวันนี้อัพ patch นี่ งั้นขออนุญาต อัพ patch แป๊บ เออ อัพไปเลยครับ พอดีออกมาข้างนอก เราก็ต้องใช้ เน็ตเราในการอัพ ปามปามปามเรียบร้อย แล้วก็ ลุยโลดเข้าเกม คราวนี้ได้เล่นของจริง ไหนขอดูหน่อยสิ มีอะไรมาบ้างจ๊ะ โอ้เพชร101แค่เนี้ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลย งั้นก็ ให้ดรา อ่ะกลับมาเหลือ5ตา เพราะฉะนั้นก็กดแค่2รอบพอ แล้วก็ลุยโลดที่อารีนา ฮ่าไม่ขึ้นสักที ป่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน เรียบร้อย ก็กลับมาที่เลโตะต่อ ก็เป็น ปีศาจบัว ทั้งหมด2ตามเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ไปที่ศึกสวงสวรรค์ กดเข้าไปเลย ปั๊บเอ้ยแต่ก่อนกดเข้าซื้อดาบก่อนเดี๋ยวลืม ไป ลุยโลด 15 ตา เดี๋ยวกลับมาเจอกัน เรียบร้อย ครบแล้วกลับมาที่เลโตะต่อ ก็ ตัวสุดท้าย น้องมังกือ ไปเลย 2ตาเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาที่ดันเจียนพัฒนา ก็เอาไฟเหมือนเดิมแหละ น้ำมันเยอะมากๆแล้วอะ ไป ลุยโลด ผ่าหัวมัน
สิ่งรบกวนหายไปได้สักที
เรียบร้อย ครบแล้วใช่ไหม โอเค 2ตา ก็หน้านี้ครบหมดแล้ว ไป กลับมาหน้านี้ รับเพชรไปเลย เอ้ย อันนี้ตีรับเพชรไปเลย
มีของ
ร้านค้า ช้อปปิ้งกันหน่อย
สวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
ปั๊บ
ขอบคุณค่ะ
รายวัน ซื้อ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
อันนี้ กดไปเลย เหมา
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
แล้วก็มาเก็บไป1สแต็ก
ขอบคุณค่ะ
2ชุด
อุ๊ย
แล้วก็
เลือกได้ดีเลยค่ะ
อีก 1 ชุด
ขอบคุณค่ะ
มีเหรอ โอเค มีฟรีอันเดียว
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ที่เหลือไม่ซื้ออ่ะ ไม่มีเพชร อันนี้ก็ ยังไม่รีเก็บไว้ มา อันนี้ซื้อได้ ซื้อไป
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็กิวโตโต
ยินดีต้อนรับ
รับไป อันนี้อัปเกรดอุปกรณ์10ครั้ง เหมือนเดิมไม่มีอะไรอัพเราก็ไปทางเดิม ผู้ล้างแค้นพลังโจมตีทั้งหมดเปอร์เซ็นต์ดิ ปั๊บไปเลย12
เชื่อใจกันหน่อยสิเลย
จงสู้ด้วยศักดิ์ศรี
ไป
และตายอย่างมีเกียรติ
รับไปเลย 1 2 3 4ปึ๊บปึ๊บ
ยินดีต้อนรับ
ขออนุญาต ตีปราสาทแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย800,000เหนื่อยใจจุง
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
ไม่ถึงล้าน อันนี้ รับไปเลย
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
เสร็จแล้วก็ ไปต่อที่ นี่ เนื้อเรื่อง เริ่มเลยเริ่มโครงการกูเริ่มเนื้อเรื่องเหมือนกัน ขออนุญาต ผ่านแป๊บ
เพื่อการทดลองอันสูงส่ง
ตูม ไปกันต่อ
ทดลองสำเร็จ
อ้าวครบแล้วนี่ งั้นก็ อันนี้ไป ลุยโลด ยาวๆ พี่คายจะได้เอาไปอัพสักที
เรารอดูแกหมดลมหายใจก็
หาที่อัพเวลอยู่มาเลย ครบแล้ว ก็ฟาร์มอันนี้ต่อเหมือนเดิมเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องหาของไปแลกของนี่ ก็ เสร็จแล้วออกมา หมากรุก วันนี้ต้องได้แล้วมั้งกาหารครึ่งกระดานแล้วเด้อหนึ่งตัวนี้ โอ้ตัวนี้แหละ โอ้บอด สนิท โอ้ยท้อว่ะ เออมันก็ต้องอันนี้ ฟรี กดไป ปั๊บ แต่ว่า มัน คุ้มเชื่อผมยังไงก็คุ้ม ไปเลย ไม่ต้องรอเหมือนยอนฮีเดี๋ยวก็ต้องมารอวันสุดท้ายอู้อย่าไปรีรอกดไปเลย เนี่ย1,000ได้คืน1,000คุ้ม นี้ ปั๊บ อู้อันนี้ก็โอเค อาจจะไม่คุ้มมากแต่ว่าก็ได้อยู่ ไป อู้อันนี้คุ้มนี่ เสีย3,000ได้4,000คุ้มจะตายโธ่ไหนปั๊บ โอ้โอเคถือว่าสลับกันกันเมื่อกี้ โอ้ อันนี้ขาดทุนแต่ว่าไอ้พวกนี้คุ้มเชื่อผม โอ้โห ตัวสุดท้ายการันตี
อ่อนหัดสิ้นดี
ลุยโลด
ไม่ว่าความมืดใด ก็ไม่อาจบดบังแสงจันทร์
บทบังแสงจันทร์ ไหนขอดูหน่อยสิ ขอเบิ่งหน่อย อือหือ
จงสัมผัส ถึงความห่างชั้น อ่อนหัดซะจริง
โคตรเท่เลยวะ คือแบบ เอาพูดจริงๆอ่ะเอาพูดตามตรงตามไม่รู้ว่าผมว่าตัวนี้มันก็เท่กว่ายอนฮีเยอะเลย โอ้ ตัวใหม่
มีเพียงผู้หิวกระหายเท่านั้น ที่จะได้ครอบครองพลัง
ครอบครองพลัง ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ก็ดีเลยได้ตัวมาลงดันมืดพอดี ว่าเราไพลดันมืดไม่ผ่าน ทีนี้รับไป แล้วก็ Battle Pass โอ้มีอันใหม่ ดีเลยเฮ สมสิ อืม ไป เอาไอ้แก๊งสี่ดาวมาสีเขียวอะไม่ใช่แล้วนะ มันจะได้มีห้าดาวมาผสมเยอะๆหน่อย ปั๊บ ปั๊บ จะได้เวลห้าดาวด้วยไม่ใช่เดี๋ยวว่าไปวันสุดท้ายมันกว่าจะได้เวลห้าดาวดึกพอดี อันนี้จะได้เอามาเวล โอ้หมด อื27เหรอ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรอ เวลเสร็จก่อนค่อยมาอัพ ผสมไปเลย ออกมาได้ไหมขอตัวหนึ่ง โอ้ เอาว่ะ มา รอบนี้แหละขอตัวหนึ่ง ปั๊บ ปั๊บ โอ้เอ้า วู้ฮู้ไหน ไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดงั้นขอรีโอ้โห
พวกเรา อาจไม่ใช่คนไกลตัวอย่างที่คิดก็ได้นะ
จะบอกว่าขอรีหน้า มึงออกมาอีกแล้วมึงมาทำไมเยอะแยะพี่
เมฆฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ
ไม่ได้ใช้เลยพี่เอ้ย
หนักมือไปหน่อยหรือเปล่านะ
ผมท้อว่ะ อืม นี่เอ้ยขอแก้ตัวได้ไหมขอแก้ตัวได้ไหม ลีน่า หน้า อืมไม่น่าเอากูเลย เออเราอะ อันนี้ก็ รับ ทั้งหมด กลับไปรับของ เออรับได้โอเค อันนี้ อืมไม่มีอะไร มาซื้อของ ซื้ออีก แล้วก็อันนี้ซื้อของ เอ๊ะใช้คำว่าซื้อไม่ได้ของฟรีครับ ป้ายหนึ่งป้ายสอง แล้วก็ อันนี้ป้ายหนึ่งอันนี้ป้ายสอง ทีนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ ไปเล่นเกมก่อน ไอ้ตุ่นไอ้ตุ่น ขออนุญาตเล่นเกมแป๊บ เรียบร้อย เหลือ7แล้ว ป่ะ สรุป เอ้ย เดี๋ยวก่อนสรุป โห สุ่มมาเราจะไม่นี่ได้ยังไงวะ
อ่อนหัดเสียจริง
ไหนวะ นี่ไง
เปรียบปราณสายลม
สุ่มมาแล้วเราจะไม่ โอ้ เราจะไม่ใส่ได้ยังไงวะ มา ออกไปเลย ออกไปเลยน้อง มา ใส่ไปก่อนเลย1มา2โคตรเฟี้ยว เสร็จแล้วก็มาสรุป ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า วันนี้มีแต่ถลุงเพชรใช้เพชรอย่างเดียว แต่ว่าก็แลกมากับแทโอ1ตัว ก็ถือว่าเยี่ยมกู๊ดไปนอนกันดีกว่าเพื่อนๆ เฮ้ย ก่อนนอนอย่าลืมมาใส่โค้ดกันวันนี้เบิ่มเบิ่มนี่อันนี้โค้ดแรก นี่โค้ดที่2ได้25 material โอ้ อันนี้โค้ดต่อไปได้ 2M มาแล้วก็ไปกันต่อที่โค้ดนี้ อันนี้ได้ โอ้ 5 rate up ก็โอเค อันนี้เดลโลนได้ อู้ ได้25ตั๋วเลยเหรอ อุ้ย พี่เขาแจกเบิ่มเบิ่มจริง อันนี้ คนนี้ต่อ เฉยๆ อันนี้ไป โอ้ กุญแจ ไปฟาร์มกันเลย อันนี้ ได้2ล้าน ต่อไปคนนี้ ได้15อันนี้ได้สัตว์เลี้ยง10ได้สุ่มหรือไม่ให้ได้สัตว์เลี้ยง อันนี้ อะไรวะ ไม่รู้อะ แล้วก็มา อันนี้ ต่อมามีอันนี้อีก เกาะกันมืออีกอะ อันนี้บันเซล โอ้ได้มาอีก25แจ่มแมว นี่ก็ มาอันนี้ต่อ อะไรอะ แต่ละอัน Target Wish แล้วก็อันนี้ต่อ ได้นี้ เสร็จแล้วอันนี้ ได้ อันนี้ เรียบร้อย ครบแล้ว สุดท้าย ปิดท้ายด้วย สุ่มการ์ด อย่าลืมนะเพื่อนๆ มาสุ่มกันด้วย มา ได้เวลารับของ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเค ครบ ไปรับของ แล้วก็ไปนอนกันได้แล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้ อย่าลืมเติมโค้ดด้วยนะ บาย